สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ L5018 มานำเสนออีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็น L5018 ครับ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 495,000 บาทครับยางหน้าใหม่เลยนะครับยางหลังก็สวยมากเลยครับ ราคา 495,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300 กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทนะครับนะ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ 0813655997 0816052337สวัสดีครับไม่มีรอยปัดนะครับ สวยมากครับคันนี้ครับเปิดไมค์ทีหนู ไมค์764 ชั่วโมงนะครับ สตาร์ทแล้วขับดูครับสตาร์ทเลย ไวครับ หน้าไวหลังก็ไวเช่นเดียวครับที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า250 คันครับผมมารีวิวในอู่นะครับ พยายามมาเลย 495,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300 กิโลแรกในค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับคันนี้ครับใครไวใครได้เลยนะสวยครับคันนี้ครับสวยมากๆเลย วิ่งนี้ไม่มีหอนครับ พยายามอีกรอบหนึ่งครับ อ๋อคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ